สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เรามีเครื่องจักรหนักระดับ Professional มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเต็มๆนั่นก็คือ 2026 ForceBlazer 26 Bulldozer สุดทรงพลังที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานหนักสุดขีด ทั้งงานเหมืองงานก่อสร้างขนาดใหญ่ และการปรับพื้นดินในโครงการเมกะต่างๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักทุกมิติของ ForceBlazer 26 ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาในตลาดประเทศไทยแบบละเอียด เริ่มจากภายนอกกันก่อน ForceBlazer 26 มาในดีไซน์ดุดันและทันสมัยโครงสร้างหลักผลิตจากสตีลไททันอลอยรุ่นใหม่ทำให้ทนต่อแรงกระแทกและการกัดกร่อนได้ยาวนานกว่าเดิม 40%ด้านหน้าติดตั้งใบดันแบบ Blazeforce Ultra Blade ที่สามารถปรับมุมและแรงดันได้อัตโนมัติตามประเภทของดินและพื้นผิวที่ทำงาน เซ็นเซอร์ AI Terrain Scan จะประเมินความแข็งและความหนาของพื้นดิน เพื่อปรับแรงดันให้เหมาะสมลดความเสียหายต่อเครื่องและเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ด้านข้างของตัวเครื่อง ForceBlazer 26 ใช้ระบบตีนตะขาบ Hydra Grip Pro Track ที่ช่วยให้เกาะพื้นได้แม่นยำและลื่นไหลแม้บนพื้นโคลน ดินร่วนหรือหินแหลมทำให้การเคลื่อนที่มั่นคงและปลอดภัย ส่วนด้านหลังติดตั้งระบบระบายความร้อน Dual Vortex Cooling ช่วยรักษาอุณหภูมิเครื่องยนต์ให้เหมาะสมต่อการทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง และลดความร้อนสะสมระบบกันสะเทือนแบบ Magnoshock X Damp ซับแรงสั่นสะเทือนจากการขุดหรือดันดินหนักทำให้การควบคุมแม่นยำและสบายมากขึ้น ไฟหน้า LED Quantum Beam ให้ความสว่างสูงปรับองศาและความเข้มของแสงได้อัตโนมัติ ส่วนกล้องรอบคัน 360 องศาความละเอียดสูงช่วยให้ผู้ขับเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัว เพิ่มความปลอดภัยและความแม่นยำในการทำงาน เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร ForceBlazer 26 ต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายระดับพรีเมียม เบาะ Ergo Command Seat 2.0 ปรับไฟฟ้าได้ 14 ทิศทางมีระบบระบายอากาศและความอุ่นในตัว ระบบ support หลังปรับตามสรีระผู้ขับได้แบบอัตโนมัติ หน้าจอหลัก Smart Touch Panel 17 นิ้วรองรับทั้งระบบสัมผัสและคำสั่งเสียง AI Control Assist จะช่วยตั้งค่าการทำงานของใบดัน แรงดันไฮดรอลิกและความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เหมาะสมแบบเรียลไทม์ ห้องโดยสารติดตั้งฉนวนกันเสียงหลายชั้น ลดเสียงเครื่องยนต์ได้สูงสุด 50%ระบบปรับอากาศแบบ Auto Climate Dual Zone ช่วยให้ภายในเย็นสบายแม้ในสภาพอากาศร้อน ส่วนระบบ PureAir Tech กรองฝุ่นละเอียดลดการสะสมของฝุ่นละอองและสารเคมีที่อาจเป็นอันตราย ในด้านสมรรถนะ ForceBlazer 26 มาพร้อมเครื่องยนต์ V12 Turbo Diesel ขนาด 15.2 ลิตรให้พลังสูงสุด 1,720 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 8,000 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับระบบ Hybrid Boost X Drive ที่ช่วยเพิ่มแรงดันทันทีเมื่อขุดลึกหรือดันดินหนัก ระบบไฮดรอลิก Power Hydro X700 ให้แรงดันสูงสุด 680 บาร์สามารถเคลื่อนย้ายและผลักดินได้มากกว่า 100 ตันต่อรอบการทำงานระบบส่งกำลัง Hypershift 8 Speed Transmission ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและตอบสนองไว ระบบควบคุมแรงบิด Smart Torque Plus ทำให้การทำงานราบรื่นแม้ในพื้นที่ไม่เสถียร ForceBlazer 26 ยังมีโหมด Eco Hybrid Boost ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงถึง 18%โดยใช้พลังงานไฟฟ้าเสริมร่วมกับเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งช่วยให้เครื่องทำงานต่อเนื่องนานขึ้นโดยไม่ลดกำลัง ระบบความปลอดภัย Guardian Smart Safety Suite มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนสูง ระบบหยุดอัตโนมัติเมื่อแรงสั่นผิดปกติ ระบบบล็อกและแจ้งเตือนเมื่อมีบุคคลหรือสิ่งกีดขวางอยู่รอบตัว ในด้านราคา 2026 ForceBlazer 26 เปิดตัวในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 70-75 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นเสริมเช่นแขนขุด Deep Reach Arm ระบบควบคุมระยะไกล Smart Remote หรือชุดพลังงานไฟฟ้า Hybrid Boost Pack สำหรับงานหนักและโครงการขนาดใหญ่ สรุปแล้ว ForceBlazer 26 เป็นบูลโดเซอร์ที่รวมความแข็งแกร่ง สมรรถนะสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับงานหนักทุกประเภททั้งงานเหมืองการก่อสร้างโครงการใหญ่และพื้นที่ที่ต้องการความแม่นยำและความทนทานสูงสุด เป็นเครื่องจักรที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดเวลาในการทำงานได้อย่างชัดเจน ถ้าคุณชอบรีวิวแบบเจาะลึกและครบทุกมิติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง s a f e l e n USA ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรหนักและรถรุ่นใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เรามีเครื่องจักรหนักระดับ professional มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเต็มๆนั่นก็คือ 2026 ForceBlazer 26 Bulldozer สุดทรงพลังที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานหนักสุดขีด ทั้งงานเหมืองงานก่อสร้างขนาดใหญ่และการปรับพื้นดินในโครงการเมกะต่างๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักทุกมิติของ ForceBlazer 26 ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาในตลาดประเทศไทยแบบละเอียด เริ่มจากภายนอกกันก่อน ForceBlazer 26 มาในดีไซน์ดุดันและทันสมัยโครงสร้างหลักผลิตจากสตีลไททันอลอยรุ่นใหม่ทำให้ทนต่อแรงกระแทกและการกัดกร่อนได้ยาวนานกว่าเดิม 40%ด้านหน้าติดตั้งใบดันแบบ Blazeforce Ultra Blade ที่สามารถปรับมุมและแรงดันได้อัตโนมัติตามประเภทของดิน